สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop นะคะ วันนี้เราอยู่กับรถ Hyundai H1 นะคะ ลูกค้าได้นำรถเข้ามาติดตั้ง Keyless Push Start กับที่ร้านนะคะ การใช้งานของระบบ Keyless นะคะ เวลาเราเดินถือรีโมทเข้าใกล้ตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะทำการคลายล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ สังเกตที่ไฟเลี้ยวกระพริบเตือนกับสัญญาณไซเรนเตือนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการคลายล็อกทุกประตูเลยนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ ตัวรถก็จะทำการล็อกให้เองอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้รถก็ทำการล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตจากไฟเลี้ยวกระพริบเตือนนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมานะคะ จะเป็นการกดสั่งสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทนะคะ สามารถกดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูข้างในรถกันค่ะ ก็ ภายในนะคะทำทำงานทุกอย่างเลยนะคะ ตัวตรงนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทนะคะ ก็ทำการติดตั้งเป็นตัวปุ่มสตาร์ทแทนค่ะ การใช้งานของปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็ทำการเหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มได้เลยนะคะ จะเป็นการสตาร์ทรถแล้วก็ดับเครื่องยนต์ค่ะ หากท่านไหนนะคะ สนใจติดตั้งระบบ Keyless นะคะ หรือว่าอัปเกรดระบบ Keyless นะคะ ก็ inbox เข้ามาสอบถามที่ร้าน Make Race Shop ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ